เออ เข้าแบ็คโฮแล้วตอนนี้ หลุมดำไปเลย <laughs>
แล้วทำไมเหงื่อออกมือ
อยู่เมา
พี่หรือหนู
อยู่เมาส์กับน้อง
โอ้
หนู
ก่อน
หนูไม่สบายน่ะ
จริงเหรอ
ล้อเล่น
มันนวดยังไงวะให้มันปวดกว่าเดิม
อ้าวเหรอ
โอ้
ไม่รู้นวดมือไม่เป็นนวดแต่เป็นหลัง
<laughs>
แต่แตงโมร้องดีมากคงไม่ได้ออกเลยเลยแหละอีกสองคนนะนะ
ยืนสอง
ไม่เกี่ยว
เออ
ไอ้ฟุกยินตั้งหลายวีค เออไม่เห็นออกเลย ไม่เกี่ยวหรอก คนที่เคยยืนไปแล้วจะถ้าสมมติวีคต่อไปไม่ได้ยืนอะก็โล่งไป เจไม่ได้ออกหรอกเขาไม่ให้ออก